สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ย่าจะพาทุกคนไปหว่านเมล็ดผักชีค่ะ ปีนี้ยังไม่ได้หว่านเมล็ดผักอะไรมากมายเลยนะคะ ได้ผักชีลาวไปแปลงหนึ่งค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาหว่านเมล็ดผักชีนะคะ ผักชีไทยค่ะ นี่ก็คือแปลงผักชีลาวนะคะ อันนี้โดนฝนไปหลายครั้งแล้วค่ะ ติดดินจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วนะคะ โดนฝนค่ะ เขาก็เลยไม่งามนะคะ โดนฝนต้นก็เลยเปื่อยผักก็ยังไม่ได้หว่านมันยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะคะ ส่วนดินแปลงนี้ยายก็หมักไว้สำหรับปลูกผักในกระถางนะคะ กระถางนี้ก็ผักแพรวค่ะ ต้นเขาก็เริ่มแก่แล้วนะคะ ถ้าเขาต้นแก่อย่างนี้เราต้องเด็ดยอดไปปลูกใหม่นะคะ ไม่งั้นปล่อยทิ้งไว้ต้นเขาจะโทรมแล้วเขาก็จะตายไปเลยนะคะ ส่วนกระถางตรงนี้ก็คือผักกุ้ยช่ายนะคะ ผักกุ้ยช่ายนี่ปลูกง่ายค่ะ ดูแลง่ายนะคะ งามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ต้นหอมของยายปลูกใส่กระถางเล็กไว้ค่ะปลูกแบบนี้เราไม่ต้องรดน้ำนะคะ ยายก็เอาน้ำใส่ลงไปแล้วก็เอาน้ำขี้วัวลงไปให้เขากินนะคะ เขาก็จะโตให้เรา เราก็จะเด็ดไปทำกับข้าวได้เลยนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้ยายก็ตัดไปกินแล้วค่ะ แล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ เอาน้ำใส่เราไม่ต้องรดน้ำค่ะ เพียงแต่เราดูแลไม่ให้น้ำเขาแห้งนะคะ อันนี้ก็ต้นฟักค่ะ ยายเพาะไว้ อันนี้ก็ผักหวานบ้านค่ะ ชำไว้เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวยายจะไปทำแปลงผัก โรยผักเมล็ดผักชีนะคะ ยายจะหว่านแปลงนี้นะคะ แปลงยายก็พรวนดินเรียบร้อยแล้วค่ะ ดินมันไม่เรียบเราก็ต้องเขี่ยดินข้างๆลงนะคะ ก้อนไหนใหญ่ๆแล้วก็ใช้มือบีบๆให้เขาแตกเป็น ก้อนเล็กๆนะคะ ทำได้แค่ไหนก็เท่านั้นแหละค่ะไม่ต้องทำหมดทุกก้อนนะคะ รองเท้าหลุด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่ายายก็ทำแปลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทีนี้ยายก็จะพาทุกคนมาหว่านเมล็ดผักชีของเราค่ะ นี่ค่ะ ยายก็ ใช้วิธีบ่มไว้นะคะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วเราก็มาบ่มใส่กล่องพลาสติกไว้ค่ะห่อกระดาษทิชชู่ไว้นะคะแล้วก็ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เขาก็ออกรากมาเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยลงแปลงเลยนะคะ ทีแรกยายนึกว่าเขาจะไม่งอกให้ยายนะคะ ยายก็เลยแช่ตู้เย็นไว้จนลืมเลยนะคะ มาดูอีกทีรากขาวเต็มเลยค่ะ โรยลงแปลงเลย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมองไม่เห็น ยายก็ได้หว่านเมล็ดผักชีเสร็จแล้วนะคะ รากเขายาวเขาเกาะกันเราก็ต้องมาแยกออกค่ะค่อยๆแยกนะคะเดี๋ยวรากเขาจะขาด ยายก็โรยเสร็จเรียบร้อยแล้วยายก็จะรดน้ำนะคะ รดน้ำแล้วก็เอาดินกลบรากเขาไว้ค่ะเดี๋ยวเขาโดนแดดแล้วรากเขาจะ ตายนะคะจะไหม้ เอาดินกลบแล้วยายก็จะเอาฟางมาคลุมอีกทีหนึ่งค่ะ รดน้ำค่ะ รดน้ำเสร็จแล้วยายก็จะเอาดินอันนี้นะคะ ไปร่อนแล้วก็กลบรากเขาไว้ค่ะ ใช้ตะกร้าร่อนดินนะคะ ยายก็ได้เอาดินโรยทับรากของเขาไว้แล้วนะคะ ทีนี้ยายก็จะเอาฟางมาคลุมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ